สอนทำวิดีโอสัตว์เต้นแบบนี้ด้วยเทคนิค Motion Control อยากรู้ทำไง อาจารย์จ๋าคนตื่นเทคร่าง AI จะสอนให้ ดูให้จบ ขั้นแรกเราจะนำภาพสัตว์เลี้ยงของเรามาเป็นต้นแบบ โดยไปที่ Gemini ตัวอย่างนี้จะเลือกรูปแมว ใช้คำสั่งนี้เพื่อสร้างภาพแมว character กวนๆใหม่ จากภาพต้นฉบับ ใครอยากได้ prompt คอมเมนต์ขอ prompt จากนั้นดาวน์โหลดรูปแมวจาก Gemini แล้วเปิด Kling AI ไปที่เมนูวิดีโอ Motion Control เลือกวิดีโอต้นแบบการเต้นจาก Motion Library ซึ่งในตัวอย่างอาจารย์เลือก Cute Baby Dance เราสามารถอัดวิดีโอเราเต้นเข้ามาเป็นต้นแบบได้ด้วยนะ จากนั้นกดปุ่ม Add Character Image เพื่อนำเข้ารูปแมวเต้นกวนๆที่เราได้จาก Gemini ใส่คำสั่งแล้วกด Generate เลย แล้วรอดูผลลัพธ์ ว้าว ได้แมวเต้นตลกตลกๆน่ารักแบบนี้เลยทุกคน <laughs> ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมเคาะหน้าจอ สอง ที และติดตามเราไว้เพื่อไม่พลาดเกร็ดความรู้ AI จากอาจารย์จ๋าคนตื่นเทค และที่เราสอนคุณอยู่นี้ก็ AI หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มีประโยชน์มากสำหรับคนไม่มีเวลาตั้งกล้องถ่ายทำสนใจเรียน AI All Media for Content Creator กับเรา พิมพ์สนใจเรียนเลย